สวัสดีค่ะ วันนี้จะเล่าประสบการณ์ตรงในเรื่องของการถอดถอนของทุกสายนะคะ ถอดถอนอะไรบ้าง มีถอดถอนเอ่อวิญญาณต่างๆที่มาแฝงกายนะคะ จากการถูกหลอกให้รับขันโดยไม่มีความรู้ความเข้าใจ ก็จะถูกหลอกว่ามีเทพมีองค์ เราไปเผลอรับขัน ทำให้ชีวิตติดกรรมหนักเอ่อสิบประมาณสิบกว่าปี ตั้งแต่ สามสิบห้า สามสิบหก มาหายหลุดหลุดกรรมหนักก็คือช่วงอายุ สี่สิบห้า ปีพอดีนะคะ แล้วก็มาเบาจริงๆก็คือเนี่ยค่ะตอนนี้ซึ่งถอดถอนตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ต้นปี หกสาม มาหลุดหมด หลุดแม้กระทั่งของครอบจักรวาลก็คือเขาเรียกมโนกรรมอะค่ะ พวกมโนกรรมต่างๆ โดยการฟังพระธรรมควบคู่กับการเจริญสตินะคะ ภาวนาเจริญสตินั่นเอง คือหลุดหมด หลุด หลุดจริงๆ แล้วก็มาอยู่ในปัจจุบัน ถอนตั้งแต่ เอ่อ การเหมือนโดนกระทำต่างๆ ของที่รับขัน ของที่ไปสักยันต์ ของที่ไปแบบรักษาแล้วก็โดนเขาแถมมาอะไรพวกนี้ค่ะ โดนผู้อื่นพูดจาไม่ดีแล้วไปเผลอรับมาไว้สิงจิตสิงใจ ปัจจุบันรื้อถอนหมดแล้วโดยฟังพระธรรมค่ะ ฟังพระธรรมแล้วก็พยายามทำให้ทุกสิ่งนั้นผ่านจากเราไปให้ได้ เพราะว่าฟังจากพระอะค่ะท่านให้พระธรรมมาหลากหลายรูปมาก ด้วยพระธรรมเนี่ยค่ะทำให้เราถอดถอนได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งของครอบจักรวาลที่ว่าหนักหนาสาหัส <laughs> สิงจิตสิงใจเรา ปัจจุบันไม่มีอะไรในตัวไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรเลย ไม่ว่าจะอะไรก็ไม่รับค่ะ ของคนอื่นก็ไม่รับ ปัจจุบันมาอยู่ใน เอ่อ พยายามทำทานศีลภาวนาตามคำสอนนะคะ ของครูบาอาจารย์ สายตรงจะขอตั้งมั่นอยู่ในสายตรงค่ะ ไม่บูชา ไม่หลงทางบูชาสิ่งผิดอีกแล้ว กลัว <laughs> กลัวมากค่ะ เพราะช่วงนั้นไม่มีความสุขเลย พอมาอยู่กับปัจจุบันที่เราไม่มีอะไรเลย จิตเราไม่มีอะไรแฝง มโนกรรมเราตัดดับ ไม่มีอะไรต่างๆ มันก็เลยพบความสุขแท้จริงว่าแท้จริงแล้วไม่มีอะไรค่ะ กินอิ่มนอนหลับทำงาน แค่นี้เอง แต่ในเรื่องของมโนกรรม มันจะเป็นเรื่องของคนที่ยังหลงทางหลงผิด เพราะคนเราเข้าใจว่าจะมีสามประเภท หนึ่ง ไม่รู้ก็คือยังหลงทางหลงผิด และคนที่เริ่มรู้ ตื่นรู้ จิตมันก็จะเบิกบานค่ะ มันก็จะมองอะไรอีกแบบนึง อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ยุ่งกับกรรมใครแล้ว <laughs> ก็จะปล่อย ไม่ใช่รู้แล้วร้อนวิชานะคะ ร้อนวิชาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่รู้ ตื่นรู้มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เหมือนเราทุกวันนี้เราจะไม่ยุ่งเรื่องของใครเลย ไม่เอา ใช้ทำจบเดียว จบที่ตัวเรานะคะ ทำจบเดียวพอแล้ว <laughs> ไม่เอาอะไรแล้ว มันน่ากลัวมาก โลกทุกวันนี้ ทุกอย่างเลย แล้วก็ระลึกคุณพระรัตนตรัย ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่ที่หลุดรอดมาได้ เพราะว่าท่านชี้ทางนั่นเอง ก็คือท่านผู้รู้กลุ่มพระอริยะ พระสงฆ์ที่เข้าถึงอริยะงดงามมาก อันนี้เราเจอ ก็เปรียบท่านเหมือนพระพุทธเจ้า เปรียบเหมือนท่านเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านชี้ทางให้เรารอดปลอดภัยไม่หลงทางนะคะ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่มหัศจรรย์มาก เป็นคุณย่า คุณย่าจะสอนมาตั้งแต่เล็กเลย คุณย่าบวช เคยถามท่านว่าทำอย่างไรจะได้พบพระพุทธเจ้า ย่า หนูอยากพบพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกว่าให้พยายามภาวนา ทุกวันนี้เข้าใจแล้วค่ะ พบ พบเยอะเลย พระอริยสงฆ์ กลุ่มพระอริยะที่ฟังพระธรรมมานะคะ ก็คือ เอ่อ พระรัตนพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อย่างพระพุทธกับพระธรรมก็จะเป็นสิ่งเดียวกัน ก็มาจากพระอริยสงฆ์ที่ท่านเข้าถึง ท่านมาชี้ทางเรา ท่านก็มาชี้ทางสอน ง่ายๆเนี่ยค่ะ ถ้าใครมีสติปัญญาก็จะเข้าใจ เหมือน เอ่อ พระธรรมหลวงปู่ทองใบท่านบอกว่า รู้ รู้แล้วก็ตัด ใช่ ถ้าเรารู้แล้วเราไปรับมาเก็บ ไม่สบายแน่นอนค่ะ สิ่งจิตสิ่งใจ เพราะฉะนั้นรู้แล้วก็ตัดดับ ท่านสอนในเรื่องของการตัดดับให้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเอง แล้วก็อีกเน้นอีกอันหนึ่งก็ปุถุชนพยายามรักษาศีลห้า ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็เรียนที่ตัวเรานะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้า กายกรรม การทำผิดศีลต่างๆ คือไปละเมิดผู้อื่น อันนี้ก็เป็นผิดทางกายกายกรรมเนาะ เรื่องอะไรบ้าง ฆ่า เอ่อ ทำร้ายผู้อื่น ชู้อะไรนี่กายกรรมหมดเลย วจีกรรมก็คือพูดไม่ดี ก็มาจากความคิดไม่ดี แล้วก็มโนกรรมนี่หนักนะ มโนกรรม มโนกรรมก็คือการหลงทางนั่นเองค่ะ เราไม่รู้นะ ส่วนตัวเคยหลงทางบูชาสิ่งผิด มันทำให้ชีวิตไม่พบความสุขและไม่เจริญเท่าที่ควร ทุกวันนี้นะ ไม่เอาเลย <laughs> พยายามตัดค่ะ พยายามดับกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม พยายามคิดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ และทำแต่สิ่งดีๆ มันก็เลยเข้าใจ ทุกสิ่งล้วนมาจากคำสอน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาบอกเรื่องการถอดถอน เป็นขั้นเป็นตอนให้ฟังนะคะ ว่าถอดถอนทางจิตทำอย่างไร นะคะ สวัสดีค่ะ